สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง KhaopunHappy กับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้พี่จะพาไปเล่นเกมที่มีชื่อว่า Blade ball Ep สองนะทุกคนเย้ นี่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  วันนี้ เรา จะมาเก็บเงินให้ได้ ได้ สองหมื่นนะทุกคน เพื่อพี่จะได้ซื้อ skill นี้ ทุกคน นี่ skill นางฟ้าวีเทาไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่านะทุกคนแต่พี่อยากได้มันเป็นส่วนตัวเลย ที่ว่าอันเนี้ยกับอันเนี้ยมันเหมือนกันมากเลยทุกคนแค่มันต่างกันที่ ไม่รู้อ่ะคน แต่ว่าพี่ชอบอันนี้มากเลยอ่ะชอบอันนี้มากเลย ถ้างั้นเราไปเริ่มเก็บเงินกันเลยดีกว่านะทุกคนเหมือนเขาจะมีมาใหม่นะทุกคนเป็นซอมบี้กับแวมไพร์มีคนเลือกแวมไพร์เยอะมากเลยทุกคน มาดูกันว่าอันนี้คืออะไรนะทุกคน ก็จะเป็น ใช้ Robux การสุ่มนะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นอันดับนะทุกคนอันดับมีแค่นี้ อันนี้คือชื่อเขาอันนี้คือชนะการชนะของเขา มีเราหรือเปล่าทุกคน ชนะอะไรอะ่ะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่า พี่ สองร้อยทุกคนสองร้อยคนนี้มีสามร้อยอุ้ย เราไปเริ่มกันเลยทุกคนเลือกเป็นด่านที่มันโล่งๆนะทุกคน อันนี้โล่งไหมอันนี้ดูไม่โล่งเลยนะทุกคนดูเป็นลาวอะเอ้ยต้องเลือกอันนี้สิทุกคน นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ขาดอีก ยี่สิบ ยี่สิบห้านี่แหละทุกคนอืม ขาดอีกสิบห้านะทุกคนเราก็จะสามารถซื้อหนึ่งพันได้แล้ว เอ้ยด่านนี้ดูเหมือนจะง่ายนะทุกคน จะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะอุ้ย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  มีคนใช้โล่แล้วทุกคนมีคนใช้โล่เดี๋ยว พี่ขอใช้สูตรเดิมเลยก็คือ การออกหาแล้วก็การกระโดดนะทุกคน อืม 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 อุ้ยเกือบแล้วทุกคน พี่ว่าเดินปกติยังได้ อุ้ยอุ้ยตาพี่ตาพี่ อืม อุ้ยคนนี้ มีเหมือนเราเลยเนี่ย อืม ตรงนั้นนะทุกคน อุ๊ย ทุกคนพี่สวนกลับ <laughs> พี่ลืมไปว่ามีคนอยู่ข้างหลังพี่นี่นะ ดีนะที่พี่หันมามองอ่ะไม่งั้นพี่ตาย คือจะตายอย่างเดียวนะทุกคน ปึ๊บ ตอนนี้เขากำลังรุมพี่นะ ปึ๊บ เหมือนมีตัวอะไรมากัดท้องพี่ แต่ก็ไม่มีนะ อุ๊ยจิ๊กจิ๊กอ่ะทุกคนพี่ชนะ ย่าทุกคน พี่ชนะ พี่ชนะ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  โอเค ถือว่าตานี้ก็เป็นตาที่สนุกเหมือนกันนะทุกคน เรียกเป็นด่านนี้แล้วกันด่านเรียบๆอ้าวทำไมมันได้ด่านนี้นะทุกคนพี่ไม่ชอบด่านนี้ด่านนี้มันดูเรียบเกินไป อ่ะไม่ชอบก็ต้องเอา หึ ด่านนี้มันเรียบเกินไป คืออะไร มันมันมันเกะกะเกินไปไงทุกคน เหมือนเดิมทุกคนใช้สูตรเดิมไปข้างหลังเขาแล้วก็ให้ก็ตุยค่ะตอนที่มันบอลเร็วๆอ่ะทุกคน อืม เอ้ย อ่าเออ โอ้ เอออะไรเนี่ย มาสิมาสิเอาไม่มาทุกคน พี่ต้องชนะ พี่จะจ้องมองลูกบอลอย่างดีแล้วพี่ก็จะกระโดดไปด้วยถ้าทุกคน ลายตาก็ขออภัยนะทุกคน อาจจะจะเล่นแบบใกล้ๆให้ดูนะทุกคน คือเล่นใกล้ๆไม่ค่อยจะได้เลยทุกคน มีการกดไว้ซะด้วยนะทุกคนเฮ้ยตอนเราฆ่ามันก็ได้เงินนะทุกคนไม่รู้ว่าได้กี่บาท นี่ เฮ้ยอีกแล้วทุกคน อุ้ยเพิ่มมาหลายบาทอยู่ เอ้าเอ้าทุกคนชนะอีกแล้ว <laughs> ชนะอีกแล้วทุกคน อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกทุกคน พัสดุแค่มาส่งบ้านพี่ เออ เมื่อกี้พี่ได้อะไรนะ ไม่รู้ อุ้ยใครอยู่ทีมพี่นี่ต้องรอด ต้องรอดโอ้ยอยู่ทีมเราเพื่อน เอฟ ซี อยู่ทีมที่อยู่ทีมกับเรานะ เอฟ ซี อยู่ทีมกับเรา เราเราจะพา เอฟ ซี ชนะนะทุกคน เอฟ ซี น่าจะเล่นเป็นอยู่นะ ใครอยากเล่นกับพี่ก็แอดพี่มาเลยเลยนะ อ้าวเพื่อน ตอนนี้พี่มีหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ห้าร้อยห้า ห้าร้อยสิบสามนะทุกคน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบสาม เงินเหรียญนะทุกคน พี่ขาดอีกนิดนึงอ่ะ เปิดลูกไว้ไม่ได้ควรจะดีนะเพื่อน เปิดเลิกไว้ก่อนไม่น่าจะได้ ต้องตอนที่มันเร็วๆ อ้าวทุกคน สองสอง เอ้ย สามลุมหนึ่งทุกคน อุ้ยบอลช้า เอ้ยไม่ใช่ทุกคน อ้า ทุกคน เอ้ยเพื่อน ชนะอีกแล้วทุกคน แต่ชนะแบบรอบทีมนะ อะไรเนี่ย ใคร เฮ้ยใครเนี่ยทุกคน เฮ้ยทุกคนใครมาพิมพ์ เอฟ ซี อะไรอ่ะ เมื่อกี้ใครทุกคนเขาไม่ใช่เพื่อนพี่ด้วย อย่าบอกว่าเขาเป็นคน เขาเจอพี่เหรอ ไม่น่าใช่ หรือว่าเขาเป็น เขาแต่งตัวเป็นตัวดัง เฮ้ยเฮ้ย อืมอืมอืมตรงนี้ตรงนี้ อุ้ย แรงอยู่นะ แรงอยู่ แรงอยู่ อ้าวตายอีกแล้ว แตกหนึ่งทุกคน แตกสองไม่ใช่เลย แตกสอง เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ เฮ้ย ตรงนั้น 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 ตรงนั้นดีกว่าทุกคน อ่า พี่จะตัดปัดไปทางนู้นนะ เอ้า พี่จะปัดไปทางนู้น ให้เขาได้เล่นบ้าง อ้าว <laughs> ทุกคนพี่ชนะอีกแล้ว พี่ชนะอีกแล้วทุกคน พี่อย่างเกรียนเลย คือกันว่าพี่มีอะไรบ้างหมุนสปินได้นะทุกคน หมุนไปเลยขอให้ได้เหรียญขอให้ได้เหรียญขอให้ได้เหรียญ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 โอ้ทุกคนได้เหรียญ อ้าวทุกคนความสามารถถูกแบนแล้วพี่จะเล่นยังไงให้ชนะล่ะเนี่ย ดูละพี่จะใช้สองมือในการกดอุ้ยบอกไปทำไมทุกคนเดี๋ยวคนคนอื่นที่เล่นในมือถือเขาก็รู้หมดนะ ไม่เป็นไรหรอกทุกคน นี่ไม่มีการใช้ skill นะทุกคน ถ้างั้นก็ง่ายเลย ไม่ง่ายหรอกทุกคนยาก อุ้ยเบคอนมันท้าทายจังเลยทุกคน อ้ายเห็นไหมมันยากมันไม่มีโล่ เฮ้ยทุกคนพี่มีหนึ่งหมื่นแปดพันห้าสิบห้าแล้วทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้ว พี่เหลืออีกเก้านาทีหกห้าวิ ไหน quest พี่สำเร็จแล้วเออ quest พี่สำเร็จ เดินเดินเราไปพี่มีไหมเราไปพี่มีไหมเฮ้ย สี่ร้อยได้เป็ดคันโคยสี่ร้อยได้เป็ดคันโคยสี่ร้อยได้เป็ดคันโคยไม่เอาทุกคนจะเอาสองร้อยสี่สิบไม่มีทุกคนไม่มี Robux อุ๊ย มันต้องประมาณไหนนะทุกคนมันต้องประมาณนี้ใช่ไหม เฮ้ยอันนี้ใช้ได้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคน ไหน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  อืม อุ๊ย กระโดดดองแดงไว้ก่อน อุ๊ยสองคนนี้เขาเดี่ยวกันนะ อุ๊ยติดบล็อกฟุตไปหน่อย ทางนู้น เฮ้ยนี่ ยังเหรอ เอ้ยทุกคนได้เฉยเลยเหลือกี่คนหนึ่งสองสามสามคนทุกคน อ้าว พี่ตาย เดี๋ยวผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไร เพื่อนไม่ เอ เอฟ เค สิ เราสุ่มดูทุกคนสุ่มแล้วเราจะได้เท่าไหร่เอ๊ะจะได้อะไรจะได้อะไรทุกคนจะได้ดาบไม่ได้ดาบนะทุกคนได้เป็นอะไรก็ไม่รู้สุ่มอะไร เฮ้ยพี่ได้เป็นอันนี้ทุกคนได้เป็นดาบอะไร เฮ้ยทุกคนเอ้า อันนี้พี่เคยได้ไหม ทุกคนพี่ดูก่อน เฮ้ยทุกคน อันนี้พี่เอามาจากไหนพี่ไม่เคยเห็น พี่ติดไว้ก่อนเลยติดดาวติดดาว โอ้ทุกคนเมื่อกี้มันโอ้ทุกคนด่านถูกเอ่มอันนี้ถูกแบนอีกแล้วทุกคน ไม่สามารถใช้ความสามารถได้นะทุกคน คนนี้ใช่ไหมคนนี้มันพยายามจะฆ่าพี่ นี่จะได้รู้ซะบ้าง ใครเป็นใครไผเป็นไผ หันมาดิดิอี อยู่คนละมุมเลยทุกคน เย้ เอาคนนี้ดีกว่าทุกคนคนนี้ เฮ้ยมีสี่คนทุกคน ถ้ารวมกับพี่ด้วยนะ อ่าเหลือสามคน เฮ้ย คนนี้ดีกว่าทุกคนคนนี้ดูหน้า ปฏิเพียฮ่า ฮ่าเดี๋ยวคนนี้ละ คนนี้ที่มันเคยทำกรรมอะไรไว้กับพี่ ทำกรรมอะไรไว้กับฉัน เหลืออีกห้านาทีทุกคนเหลือห้านาทีพี่เล่นเกมนี้ไปนานเนี่ย เขาเลือกนี้กันด่านไหนดีทุกคนด่านนี้แล้วกัน อ่าพี่สามารถใช้ skill ได้แล้ว วิ อีใคร อู้ พี่เกือบ เกือบตุยแล้วทุกคนมีคนใช้อะไรเยอะแยะเลย อืม เอ้า อยู่ๆเพื่อนก็ตาย ก็ดีแล้วแหละ อืม อืม อ้าว มีคนหาเรื่องกันแล้วกัน อุ๊ยคนนี้มัน เก่งนะเนี่ยมันเก่ง ใครไม่รู้ขอบคุณมาก อ้าวทุกคน หนึ่งหนึ่งแล้ว เฮ้ย โอ้ทุกคนปดิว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  เฮ้ยทุกคนปดิวเฮ้ยปดิวเฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันเล่นโป พี่เจอคนเล่นโป โอ้ my god พี่รับไม่ได้ เฮ้ยขอเงินได้ไหม ไม่ได้เงินทุกคน ทำไมมันได้ ทุกคนปิดซื้อเลยไหมมีคนเล่นโป มีคนบังอาจเล่นโปในนี้ทุกคนใครเล่นโปใครเล่นโป เห็นไหมไอ้ขาวๆนะทุกคนมาเล่นโป มีคนพิมพ์ไหมว่ามันคือโป เออเจเจเจ เจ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  เจ พี่เริ่มตาย สำหรับวันนี้ก็มีแค่เอ้ยมีอะไรล่ะยังไม่ถึงสองหมื่นเลยทุกคนโอ้จะมาจบคลิปซะแล้วโอ้ มาทุกคนเรามาตี พี่แนะนำเลยนะ แนะนำให้ตีจากข้างบนลงล่างเอ้ย เอ้ย ไม่ไหว เอ้ยพี่ลงไปเล่นอยู่ มีแค่นี้เองเหรอทุกคน มันจะสนุกมันจะมันไหมเนี่ย พี่ว่าน่าจะไหวนะมีแค่นี้มีคนแค่นี้ วิกำจัดไปได้แล้วหนึ่งคน เฮ้ยนี่ อืม ใช้โล่ไว้ก่อนทุกคน นี่ไงใช้โล่แล้วชีวิตชีวิตดีเลย <laughs> เอ้ย มันหมดยังเนี่ย อ้าพี่ชนะโอ้โห อุ้ยพี่ชนะ มีกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอเคมีสิบเอ็ดคนทุกคนทำไมเขาไม่มาเล่นกันเขาจะ เอ เอฟ เค ทำไมเฮ้ยทุกคนเพื่อนเรามาแล้วอุ้ยเพื่อนเรา เอ เอฟ เค ตั้งหกนาที ไม่รู้ไปทำอะไรมาอุ้ย เริ่มเป็นได้เวลาโอ้ยใครเปลี่ยน เกือบกดใช้แล้วทุกคน หุย ใครเก่งๆมานี่ เฮ้ย อ้าว <laughs> จะเล่นกับคนเก่งๆได้ไหมเนี่ย ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีทุกคนพี่ก็จะได้อันนี้ไปแล้วพี่ก็จะสามารถ เฮ้ย ทำไมพี่มีสองร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วอ่ะทุกคน ว้าวทุกคนพี่มีสองร้อยเจ็ดสิบห้า พี่ได้ตัวไหนเนี่ย กดไปเลยทุกคน Yes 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 โอ้ทุกคนพี่ได้ยินแล้ว ทุกคน พี่จะซื้อได้แล้วพี่มีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่ร้อยหนึ่งพันเก้าพันเอ้ยหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ เจ็ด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 ทุกคนพี่ขอเปลี่ยนเซิร์ฟก่อน อยู่พี่ก็มีเข้า Blox Fruits เฉยทุกคน เฮ้ยเขาโป โปหรือเปล่า โปหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า โอ้ไม่เข้าไปแล้ว เพื่อนต้องเล่นเออ เข้ามาก็ดีแล้วนะ ฮะ ฮะหยุดก่อน ค่ะ โอเคเริ่มเลยดีกว่าทุกคน นี่คือฝ่ายสายเดียวแล้วมีเหนียวเป็น อู้พี่จะเด้อ พี่ใกล้จะได้พี่ใกล้จะได้สองหมื่นแล้ว เขาบอกเลยว่าเกม Blade Ball นี้ไม่ใช่จะฟาร์มง่ายๆนะทุกคนได้ทีละสองบาทสามบาททุกคนอย่างน้อยเลย บางครั้งก็ได้เป็นร้อยนะทุกคน พี่จะเล็งไปทางไหนดี เล็งไปทางนั้นแล้วกันไปทางไหนนะ ไปทางนู้น ไม่ไม่ไม่เฮ้ยเฮ้ยพี่จะชนะอีกแล้วเหรอ ซ่อนที่ไอ้ได้ได้ Come on this is ได้ได้เฮ้ยไม่ใช่ คนนี้ เฮ้ย เกือบเดียวกันแล้วนะ เอ้ามันมีคนอยู่ข้างบนด้วย เออ อยู่ซะสวงเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยไม่เห็น ดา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  เออ เอ้ยเพื่อนขยับอยู่เพื่อนขยับอยู่ ใช่ไหม เฮ้ย ทำไมเพื่อนมีสองคน คนคนที่คอกคอกเค้กเค้กนี่หรือเปล่าทุกคน เออใช่ใช่ทุกคน นี่คือคอกคอกเค้กเค้กของเรานะ เขาชื่อคอกหรือชื่อเค้กอ้าเกิดเกิดดีใจแล้วนะ อ๋อเขาชื่อโค้กทุกคนเขาไม่ได้ชื่อเค้ก พี่รู้แล้วเขาชื่อโค้กเขาชื่อโค้กขอโทษที่อ่านชื่อผิดนะคะ มา นี่สิจ้า มาสิมาสิมาสิโอ้ตายอีกแล้วเหรอ เราไปตายตามเขาแล้วกันนะ เฮ้ย กำจัดได้แล้วหนึ่งคน เอ้ย นี่คนนี้ดูเหมือนจะเก่ง เดี๋ยวขอซูมอีกนิดนึงทุกคน มองไม่เห็นลูกบอล โอ้ อืม เฮ้ยขึ้นมา โอ้พี่กดก่อนเฉยเลย เอ๊ะ เพื่อนทำอะไรน่ะ เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนเรานี่นา เขาทำอะไรของเขาน่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีอันนี้นะทุกคน อืมแล้วก็มีเป็นอะไรไม่รู้ ว้ายอันนี้อะไร อันนี้ล่ะทุกคน เฮ้ยอ่าแวมไพร์ เฮ้ยมีคนเลือกซอมบี้แล้วทุกคนไม่สิต้องเลือกแวมไพร์ แวมไพร์หรือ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 ว่าคันหรือว่าแวมไพร์ชื่อขนม <laughs> พายไงพายชื่อขนม <laughs> เฮ้ยทุกคนเขางดใช้ skill เขางดใช้ skill คือเขาไม่ให้ใช้ skill นะทุกคนว้าว อ้าว คนนี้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 กระโดดเตะลังกาอย่างเท่ อย่างเฟี้ยว <laughs> อย่างเฟี้ยว อะไรนะกระโดดตีลังกาใช่ไหม <laughs> เราจะเป็นเหมือนเขาเหรอไม่น่าใช่ พี่กดใช้ skill ไม่ได้ทุกคนพี่จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย พี่อยากหนึ่งหนึ่งจัง ว้าว คนนั้นหมุนตัว หมุนตัว หมุนตัว เอ้ย เอาคนนี้ให้ตายก่อน เอาคนนี้ให้ตายก่อน อยากสู้กับคนนั้นน่ะ หมุนตัว อยากสู้กับคนหมุนตัว ตวัดเหรอ ตวัดหาง เฮ้ย พี่ได้เดี่ยวกับเขาแล้ว ชนะแล้ว อุ้ยหมุนอย่างเร็วเลยทุกคน เฮ้ยโอ้ยทำไมเรื่องเป็นด่านี้แล้วเนี่ย ดื้อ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  หุยเมื่อกี้พี่เผลอไปกด นี่แกจะซื้อได้แล้ว พี่ดีใจมาก แค่อยากดีดี แค่อยากหนึ่งหนึ่งกับคนใช่ใช่ <coughs> นี่ เอา เอา ละ เอา เอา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  เขาอันนี้มันคือเสียงตอนที่เขาสู้กันเฮ้ยพี่จะตายโอ้เกือบตายแล้วทุกคน พี่เกือบ พลาดแล้วล่ะพลาดแล้วล่ะเออพลาดไปแล้วแหละ <laughs> ตายแล้วทุกคน เฮ้ย <laughs> อีกแล้วเหรอทุกคน เอ้า <laughs> พี่วิดาไปไกลก็เลย <laughs> ฉันผิดเอง และฉันก็รู้ผิด พี่ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรทุกคน ว้าวมันคือ อะไรอ่ะทุกคน อุ้ยมันหมดแล้วเหรอทุกคนอุ้ยมันมี อุ้ยทุกคนเขาวางขายตั้งแต่นานแล้ว ขายแบบขาย Robux นะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็หมดไปแล้วด้วย คนนั้นหายตัวนะทุกคนมีคนหายตัว คนนี้ก็แตกสลาย คนนี้ก็เกือบตุยคนนี้ก็ ปัดบอลมาใส่เราแล้วเราก็ อุ้ยคาแต่บรรยายเดี๋ยวก็ตายละ อุ้ยเขาว้ามาตรงนั้นได้ไงน่ะ ไม่นะเพื่อนโอ้ my god ผู้หญิงคนนี้ฆ่าเพื่อนเรา เราต้องกำจัดเขาให้ได้ หมุนตัวอยู่แล้วเพื่อนเพื่อนไม่เวียนหัวเหรอหมุนตัว อ้ายปัดบอลไปใส่คนอื่นเฉยเลยเอ๊ะหนีก่อนดีกว่าฉันไม่อยากใกล้ใกล้กับคนที่มีบาเรียหรือว่า โล่นะฉันไม่ชอบ เฮ้ยไอ้นี่ เฮ้ย เกือบแล้วทุกคน เฮ้ยจ้า ย่า ข้าแต่หมุนตัวอยู่นั่น วิอยากเดี่ยวคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเดี่ยวกันเขาเดี่ยวกัน เฮ้ยพี่ได้เดี่ยวคนนี้ละ คนนี้ใช่ไหมที่มันฆ่าเพื่อนพี่ เฮ้ย เก่งเหรอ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  ฆ่าเพื่อนฉันเหรอ เฮ้ยทุกคนสองมือแล้วสองมือแล้ว เอ เอฟ เค ก่อนเลย พี่ เอ เอฟ เค เป็นก่อน ก่อนเป็นอย่างเลยพี่จะซื้อนี่ได้แล้วทุกคนนางฟ้าผู้พิทักษ์ที่พี่รอมานานแสนนาน ในที่สุดพี่ก็จะได้ละ กดซื้อเลยแล้วกันทุกคน นี่ โอ้เหลือสามสิบสามบาททุกคน โอ้โหอัปเกรดหนึ่งขั้นหนึ่งหมื่นเลยทุกคน อย่างเยอะ ว้าว อย่างเจ๋งอ่ะทุกคนมีหนึ่งชีวิต สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย